โปะข้าง
โอ้โห มื้อเช้านี่แม่มีครับออมหอย ออมหอยใส่ ใบอิหยังบุนี่ผมจำบ่ได้ ชิมเบิ่งครับจั่งสิรู้ ใบบักรุม ก็มีปิ้งปลาครับ เป็นพวกปลากระแยงปลากด ครับปลาไข่ไข่เลย ไข่เต็มท้องเลย แต่แม่สิหมักแล้ว เราสู้เมนูเราบ่ได้หรอกครับเบิ่งแล้ว เด็ดกว่าครับ แต่คนมักครับบางคนก็มักอ่อมหอย ติดคอ <coughs> หอมข่าครับขาดบ่ได้เลยข่า <coughs> แซ่บคัก แต่มันอยากฝืดๆหน่อยครับ แต่สิกินคำใหญ่บ่ได้ครับตัวนี้ แต่เหนียวนุ่มบ่ต้องห่วง ต้องมีเนื้อหมูนำครับ เนื้อหมูกับผัก แซ่บมาก เดี๋ยวก็ใช้มา มันจะหอม พอดีมีน้ำจิ้มเหมือนซีฟู้ดครับ เป็นน้ำจิ้มสุกี้จิ้มเนื้อย่าง ยังแซ่บ แต่ขามันขาแก่ครับกินบ่ได้ คัดออก ยอดครับ หอมน้ำมันงา หอมข่าหอมเครื่อง สมุนไพรทุกอย่างนะครับเข้ากัน ให้เรากิน นุ่มลื่น แซ่บมาก พริกไทยดำแห้งหอมครับ ทีนี้มาส่งของครับ มาครับคุณเขา
เฮ้ยข้างหน้ามันยังขึ้นหนักเนี่ย
ว่าช่างแล้วครับ เปิดเบิ้ง
เปิดเบิ่งบ่ได้แล้วมันหนักกระโดด
เอาพี่นะครับเอาไม่ผมเบิ้งก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาว่าง ประหยัดบลุกครับลุกหนัก
ผมเนี่ย เอาบ่มี
อย่างนั้น
จักมันยังหนักเลย
นะครับกินกุ้งอบวุ้นเส้น
เอาไหมเอาไหม
ครับ โอ้ แดกแซ่บน้อยตึงมากแล้วครับแม่ดีใจครับแล้วทีนี้ ความเหนียวนุ่ม ยอด ตักไปให้แม่ครับจานนึง